สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดียามเช้าฮะ เจ็ดนาฬิกาสิบนาที วันนี้เข้ากะเช้าวันที่สองอะ เช้าวันพุธที่แสนจะสดใส โอ้โหสดใสหรือเปล่าเนี่ยครึมๆแล้วเนี่ย เมื่อวานก็ฝนตกอะ วันนี้ก็ครึมๆอะโอ้แต่ว่าเมฆตัดสวยมากอะ นั่นไงทุกคนโอ้โหตัด ตัดกับเมฆสีฟ้านะ อากาศเช้านี้ยี่สิบห้าองศา เย็นสบายอีกแล้ว บรรยากาศช่วงเช้าๆอะขี่ไปเล่าไปกับน้องซ่าอีกเช่นเคยอะมาดูกันสิว่าเช้านี้เราจะเจออะไรบ้างอะระหว่างทาง วันนี้ออกตัวช้า เจ็ดโมงสิบเอ็ดนาทีแล้ว วันนี้รีบไม่ได้อะน้ำมันเหลือสองขีด เดี๋ยวไปไม่ถึงปั๊มนะเพราะว่าต้อง ขี่ไปทำงานแล้วก็ค่อยเติมขากลับนู่นเลยฮะค่อยเติมตอนเลิกงาน ขี่ได้เท่าไหร่เนี่ยสองร้อยสี่สิบเจ็ดกิโลเองค่าเฉลี่ยยี่สิบแปด อืมไม่ดีเลยนี่ฮะเมฆตัดสวยมากทุกคนเห็นนะ ฟุ๊บโอ้โห ฝั่งนี้จะเป็นสีฟ้าโล่งๆเนี่ยท้องฟ้าโล่งส่วนฝั่งนู้นจะเป็นก้อนเมฆแบบทึบๆเลย ตอนนี้ดวงอาทิตย์กำลังจะโผล่ออกมาจากเมฆแล้ว ทางรถไฟก็ตัดหญ้าใหม่นะ ดูโล่งสะอาดตามากเลย ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว เช้านี้ก็คึกคักไปด้วยรถนักเรียนนะ เออแต่เมื่อวาน เมื่อวานเงียบมากเลยนะ ไม่ค่อยมีรถเลย เช้านี้คึกคักอะ โอ้ เจออีกแล้วฮะ ฮูบา Zontes สามหกแปด จี เมื่อกี้เออ ผมว่าแกทำงานอยู่แถวนี้แหละ โอ้ โอ้แต่มันไวมากเลยนะเมื่อกี้มองแทบจะไม่ทันเลยฮะ ไม่รู้กล้องผมจับทันหรือเปล่านะ เออเห็นแต่ไฟฮะไฟยังยังไม่คุ้นนะ นึกว่าไฟ Xmax นะเมื่อกี้ เออคล้ายๆนะตอนที่มันสว่างอ่ะมันเพราะมันมืดนะเมื่อกี้ อืมเช้านี้เจอตัวหล่อ Zontes สามหกแปด จี อะ รถตอนนี้ก็มีไม่กี่คันนะในประเทศไทย แต่ก็เห็นอยู่แล้วที่ชลบุรีชลบุรีหลายคันอยู่นะ โรงงานผมก็มีอยู่แล้วคันหนึ่ง โอ้โหเช้านี้ <laughs> โอ้รถเยอะมากเลย ติดรถบรรทุกข้างหน้าฮะ โอ้โหติดยาวเลยฮะ เอ้ฝนก็ไม่ได้ตกนะแต่ทำไมรถติดยาวอย่างวันนี้ เมื่อวานนิคมอมตะนครเป็นอัมพาตนะ <laughs> โอ้โหฝนตกปรอยๆนะเมื่อเช้าเมื่อวาน รถไฟมาไม่ไม้กั้นไม่ไม่ลงนะรถไฟไม่ได้มานะ นะมาดูความวุ่นวายของนิคมอมตะนครนะ มาดู แต่ละคนนี่โอ้โหต้องใช้ skill เทพนะ ในการขี่รถไปทำงาน ไม่ใช่ง่ายๆนะทุกคนนะ กว่าจะได้ตังค์เข้ามานะ ดูความดิ้นรนของแต่ละคนนะ โอ้ Xmax Xmax จุ่มจุ่ม โอ้ตรงนี้น้ำอีกแล้ว รถผมเพิ่งล้างมาด้วยเนี่ย เฮ้ยโสโครกมากเลย น้ำรถปูนะก็ฉีด ไม่ให้ฝุ่นมันกระจายอะไม่ให้ฝุ่นมันคลุ้งอะ เปื้อนเลยน้องซ่าเนี่ยอุ้ย ข้างหน้านะมันหลีดคุ้นๆเนี่ย โอ้ไม่ใช่ฮะเป็นหลีด นักเรียนอีเทคอะ นึกว่าของเพื่อนผมนะ <laughs> แกเพิ่งไปทำเครื่องมา แรง แรงจะเสียก็ข้างหน้า <laughs> ก็ธรรมดาซีซีเขาน้อยเนาะ รอบต้นอาจจะสูงเลยฮะ ไฟเขียวอยู่ทุกคน เอาไปไปไป ไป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  ไปสิเออ เดี๋ยวก็โดนเสยท้ายเอา <laughs> ก็ให้ไปแล้วเราก็รีบไปฮะ อย่าช้า ต้องทำสมาธินิดหนึ่งฮะรถค่อนข้างเยอะฮะช่วงเช้าโอ้ ตัวหล่อตัวหล่อ เอ ดี วี สามห้าศูนย์นะ โอ้ฝั่งนู้นบึ้มบึ้มเลย โฟกัสไม่ทันเลย <laughs> รถเยอะจริงๆฮะ ตาม เอ ดี วี ไปฮะ แต่ข้างหน้าเป็นโค้งนะ เอาน้ำมันเหลือขีดหนึ่งแล้วชิบหายแล้ว <laughs> ตายแล้ว อันตรายอันตรายแล้วเนี่ย ผมก็ไม่เคยขี่น้ำมันขนาดนี้เลยนะ เคยมีแค่ครั้งเดียวที่น้ำมันกระพริบ แล้วก็แค่นั้นเลยผมก็ไม่กล้าให้มันกระพริบอีกเลย สงสัยวันนี้ต้องเรื่อยๆแล้ว น้ำมันเหลือขีดหนึ่ง เดี๋ยวตอนเย็นจะมาเติมจะไม่ถึงปั๊มนะ โอ้ดอกอะไรในสีม่วงสวยมากเลยอะ โอ้โหรถไม่ขยับเลยอะ รถติดมากนะเช้านี้ โอ้โห รถเยอะจริงฮะเช้านี้ มอเตอร์ไซค์นี่ต่อคิวยาวเนี่ยฮะ น่าจะไปเรื่อยๆเช้านี้นะ เอาแซงทีละคันสองคันก็ยังดี ข้างหน้าตัวหล่ออืม Xmax ครับ Xmax โอ้โห เลิกงานวันนี้น่าจะมีภารกิจแล้ว น้ำมันเหลือขีดเดียว ขี่แบบประหยัดน้ำมันนะวันนี้ อู้ไม่ดีเลยแบบนี้ <laughs> ไม่มันเลยอะ โอ้ยผมว่าจะเติมตั้งแต่เมื่อเมื่อวานแล้วแหละเลิกงานแต่ว่ามันเหลือสองขีดนะ ก็เลยไม่เติมฮะ ฟอร์ซ่ามันไม่เหมือน Pcx นะ Pcx เนี่ยน้ำมันเหลือขีดหนึ่งแต่ว่าขี่ได้อีกไกลฮะ Forza ยังกะไม่ได้ฮะ ระยะทางจากโรงงานผมไปปั๊มนี่ก็น่าจะประมาณ ห้ากิโลได้นะ นั่นแหละ เป็นแถวเลยฮะแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก เจ็ดโมงยี่สิบเอ็ดนาทีฮะยังไม่เห็นสะพานเลย โอ้โห ขี่รถใกล้น้ำมันหมดเนี่ยไม่ดีเลย เริ่มระแวงแล้ว ใจคอไม่ดีแล้ว โอ้โหจากรถเคยขี่มันมันนะต้องมาขี่แบบประหยัดนี่มัน มันขัดใจมากเลยตอนนี้ เห็นสะพานแล้ว เจ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาที เอานะ แต่ตอนเย็นมันรถไม่ได้ติดอะน่าจะโอเคอยู่นะ ตอนเย็นเราก็ขี่ใช้ความเร็วได้ฮะแต่ถ้าขี่อย่างเงี้ยมันกินน้ำมันทุกคนเปลืองมากเลยเนี่ย ขี่แล้วก็เบรกขี่แล้วก็เบรกเนี่ย ความเร็วไม่ได้ฮะ ขัดใจมากแล้วตอนนี้ จังหวะแซงมาเยอะมากฮะแต่ว่า ไม่สามารถทำได้นะ <laughs> เพราะว่าน้ำมันจะหมดแล้ว ต้องประคองไว้ฮะ แต่ว่ายังไม่กระพริบนะ ยังได้อีกฮะยังได้อีกไกลอยู่ แต่ถ้ากระพริบเนี่ยไม่ดีทุกคนมันจะมีผลต่อ เขาเรียกอะไรตัว ตัววัดน้ำมันน่ะ ผมก็ไม่ได้ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะโอ้ ฟอร์ซ่าซิ่งครับเมื่อกี้ ลูกลอยใช่ไหมอืมลูกลอย นั่นแหละตัวนั้นนะมันจะมีผลอยู่นะสำหรับ ใครที่ปล่อยให้น้ำมันกระพริบบ่อยๆเนี่ย น้ำมันหมดถังบ่อยๆเนี่ยไม่ดีไม่ดีฮะ อาจจะทำให้ตัวนั้นมันเสียได้ฮะลูกลอยฮะลูกลอยน้ำมัน อืม เข้าเขตนิคมวันนี้ โอเคอยู่รถไหลเรื่อยๆฮะโอ้โหแต่เมื่อวานเนี่ยติดหนักบรรลัยเลยฮะ รถแทบจะไม่ขยับอะเมื่อวาน มอไซค์ผมยังไปแทบไม่ได้เมื่อวานนะ โอ้โห สุดๆแล้ว วันไหนฝนตกก็จะเป็นแบบนี้ฮะที่นิคมอมตะนครชลบุรีหรือว่านิคมอมตะซิตี้ อมตะซิตี้นั่นแหละแต่ผมเรียกแต่อมตะนคร เพราะว่าผมอยู่นี่นานตั้งแต่สมัยอมตะนครแล้ว ยังไม่กระพริบนะลูกซ่า ดีๆดีๆ มันก็มีช่องอยู่นะ เปิดไฟเลี้ยวกันจ้ะโอ้ Xmax Xmax นะตามดูไฟท้าย Xmax ก่อนเช้าเนี้ย ถึงวงเวียนแล้วทุกคนน้ำมันยังไม่กระพริบนะ ถือว่าโอเคอยู่โอเคอยู่ โอเคไป โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ